ถ่ายทั่วๆ นี่ครับถึงเวลาให้อาหารเป็ดแล้วครับพี่น้องมันมารอแล้วนี่ฮะ ปรุงให้เสร็จก่อนนั่นแน่ไก่กระโดดมาอีกแล้วไปรอไปก่อน เอาไปไปให้เล้ารอเลยไป เดี๋ยวตักให้ไปเล้าเลย อย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน หิวกันขนาดนั้น ไปเขาเล้าเราเลยไปเร็ว1 2 3ไปเขาเล้าเร็ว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 ไว ไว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  มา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  นำหน้าเลยเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  มาเขาเล้าเราเรา มาเลยมาเลย ไปเลยมาเลยมา ไปเรานี่บ้างเรานี่บ้างมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มาเร็วเรานี่มา ทางนี้เร็วเร็วเร็วเรานี่มาเร็ว เร็ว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  เรานี่บ้างเรานี่บ้าง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ของเก่าของใหม่รวมๆกันนั่นแหละอ่ะกินไป เร็ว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  ของเก่าของใหม่ของกินกันกันกินกัน ไม่พอมาอีก เดี๋ยวเราสักครู่ ไปเร็วเร็วเร็ววิ่งให้ไว เดี๋ยวเอามาอีกชุดหนึ่ง เรียงร้อยนี่แหละ